ทำไมเราจึงไม่สามารถจั๊กจี้ตัวเองได้ คำถามนี้ดูเหมือนจะเล่นๆนะครับ แต่ถ้าคุณเคยลองใช้มือลูบใต้รักแร้ของตัวเองแล้วไม่ขำเลยแม้แต่นิดเดียว คุณอาจจะอยากรู้คำตอบเหมือนกันครับว่าทำไมเวลาคนอื่นมาทำเราถึงหัวเราะจนน้ำตาเล็ด แต่พอเราทำเองกลับหน้านิ่งเป็นรูปปั้น คำตอบคือสมองเราฉลาดเกินไปครับ เวลาคุณพยายามจั๊กจี้ตัวเอง สมองจะรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าแรงสัมผัสนั้นจะมาจากไหน มาจังหวะไหน มันเลยตัดสินใจล่วงหน้าได้ทันทีครับว่า โอเค นี่ไม่ใช่อันตราย ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องหัวเราะ มันคือระบบที่เรียกว่า ฟอร์เวิร์ดโมเดล ครับ ระบบนี้มีหน้าที่คาดเดาความรู้สึกที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะมันต้องแยกให้ออกว่าอันไหนคือสัมผัสจากตัวเอง กับอันไหนคือสิ่งแปลกปลอมที่มาจากภายนอก ลองนึกภาพแบบนี้ครับ สมองคุณคือหัวหน้าครัว แล้วมือคุณคือพนักงานเสิร์ฟ ถ้าพนักงานเสิร์ฟแจ้งไว้ก่อนแล้วว่าเดี๋ยวจะยื่นจานร้อนๆให้นะ หัวหน้าครัวจะไม่ตกใจครับ ไม่เผลอสะดุ้ง แต่ถ้าอยู่ดีๆ ไม่มีใครบอกแล้วเอาจานร้อนๆมาวางไว้ที่แขนเฉยเลย นั่นแหละครับ จะมีเสียงว่าเฮ้ย แล้วร่างกายก็จะ react จริงๆ นี่คือเหตุผลที่เราไม่สามารถจั๊กจี้ตัวเองได้ เพราะสมองดันฉลาดไปก่อนแล้ว มันจะปิดเซ็นเซอร์ทุกอย่างแบบไม่ขอความคิดเห็น แต่ถ้าใครยังยืนยันว่าฉันจั๊กจี้ตัวเองแล้วมันขำได้จริงๆนะ อันนี้มี2ทางเลือกครับ นั่นคือ 1 คุณอาจจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่มีประสาทไวกว่าใคร หรือ 2 คุณอาจจะไม่ได้ขำเพราะจั๊กจี้ แต่คุณอาจจะขำท่าทางประหลาดที่คุณจั๊กจี้ตัวเองแล้วดันมีคนมาเห็น